ขนมกล้วยจี่สูตรทำขายสูตรนี้ทำง่ายทุกขั้นตอนรสชาติอร่อยค่ะ เหมาะสำหรับเพื่อนๆที่อยากได้สูตรไปทำขายนะคะ ไปลงมือทำเลยค่ะ ใช้เป็นกล้วยหอมสุกงอมๆเลยนะคะ ทั้งหมด สี่ ลูกนำมาบดให้ละเอียดค่ะ ถ้าใครอยากใส่น้ำตาลเพิ่มให้ใส่ได้ในขั้นตอนที่บดกล้วยได้เลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยเกลือเล็กน้อยค่ะ แล้วก็แป้งสาลีอเนกประสงค์ สาม ช้อนโต๊ะ แป้งข้าวเหนียว สิบ ช้อนโต๊ะ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกันค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้วใส่กะทิลงไป ห้าสิบมิลลิลิตร คนให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเดียวกัน ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วใส่งาขาวคั่วลงไป สี่ ช้อนโต๊ะ คนให้เข้ากันค่ะ เข้ากันดีแล้วไปเตรียมตั้งเตาได้เลย วันนี้ใช้เป็นกระทะสี่หลุมใบเดิมใช้เป็นไฟอ่อนนะคะ กระทะเริ่มร้อนแล้วใส่ขนมลงไปได้เลยค่ะ ไม่ต้องให้หนามากนะคะ แล้วก็โรยด้วยงาดำค่ะ ปิดฝาหม้อไว้ได้เลย เช็คว่าขนมของเราเนี่ยกลับด้านได้หรือยังให้เปิดดูแบบนี้ได้เลยนะคะ ถ้าด้านล่างขึ้นเป็นสีเหลืองทองแบบนี้แล้วให้กลับด้านได้เลยนะ เพื่อนๆคนไหนสนใจกระทะสี่หลุมกดเข้าดูได้เลยค่ะ ที่พื้นที่แสดงสินค้าหน้าโปรไฟล์ TikTok เบล แล้วก็พลิกกลับไปกลับมาสองรอบสามรอบค่ะ ความกรอบความเกรียมนี่แล้วแต่เราเลยนะว่าชอบประมาณไหน แต่กล้วยจี่เนี่ยแนะนำว่าให้จี่กรอบๆหน่อยนะคะ จะอร่อยมากๆเลย ถ้าใครฟังสูตรไม่ทันกดเข้าไปดูสูตรได้ในคอมเมนต์นะคะ จะใส่ไว้ให้อีกทีนึงในคอมเมนต์นะ